สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา Chilling Sunday นะครับสำหรับช่วงสงกรานต์ที่จะมาถึงเนี่ยเพลงที่เรานึกถึงเนาะในช่วงสงกรานต์ก็คือเพลง
พวกเรา Chilling Sunday ค่ะ ใช่
คงไม่ทันนะครับของน้องสงกรานต์
เออ
The Voice
ใช่ของพี่สงกรานต์นะคะ
ก็มีความเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าเป็นเพลงของสงกรานต์
ใช่ ไม่มีเราตอบถูกต้องแล้วใช่ไหมคะถูกต้องแล้ว
ถูกต้องนะครับ คงไม่มีใครที่จะเถียงเราได้ครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> สงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเล่นน้ำอย่างสนุกสนานนะแล้วก็
มีความสุขแล้วก็อย่าลืมนะวันที่ 14 เป็นวันครอบครัวนะคะ ก็อยากให้กลับไปดูแลครอบครัวนะคะทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ขับรถขับราก็ระมัดระวัง
อย่าลืมแบบว่าเล่นสนุก ดื่มเยอะจนแบบว่าลืมประเพณีอันดีงามการรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ครับผมมีความสุขมากๆครับผม
ปล่อยนกพร้อมกันทันที